คนเราตั้งแต่เล็กจนโต เราคิดอยู่ตลอดว่าเราต้องดิ้นรนทำงานหาเงิน เพื่อเลี้ยงดูตัวเอง เลี้ยงดูครอบครัว ทำให้ครอบครัวอบอุ่น มีเงินมีทองใช้ แล้วพอเวลาผ่านไป ล่วงเลยไปจนถึงเราเป็นผู้ใหญ่ เป็นคนแก่ เป็นคนแก่ อายุมากแล้วผ่านร้อนผ่านหนาวมาเยอะแล้ว เราก็จะรู้ว่า ทุกอย่าง จังหวะของชีวิตของมัน จริงตอนเด็ก เราต้องตั้งใจเรียนศึกษาหาความรู้ พอโตมาเราตั้งใจทำงาน เพื่อเก็บหอมรอมริบสร้างครอบครัว เพื่อที่จะได้มีเงินมีทองใช้จ่ายตอนเราเกษียณ พอตอนเราเกษียณ ตอนเราเกษียณตอนนั้นน่ะ เราจะไม่ได้คิดหวังอะไรมากมายแล้ว เพียงแค่เราได้ นั่งจิบกาแฟ จิบกาแฟชิลๆ จิบกาแฟชิลๆ ดูหนังฟังเพลงหรือทำอะไรที่เราอยากจะทำ ครอบครัวเราลูกเราอะไรเราก็คือ อ่า ต่างคนต่างไปมีครอบครัวอะไรของเขา ทีเนี้ย มาถึงบทสรุปจริงๆของครอบครัว ของตัวเราเอง เราต้องการอะไร เราต้องการอะไร บางคนอายุสี่สิบห้าสิบยังไม่หยุดที่จะดิ้นรน ยังไม่หยุดที่จะขวนขวายสำเร็จสำเร็จแล้วในระดับนี้แต่ยังอยากสำเร็จในระดับที่สูงสูงต่อไปอีก บางครั้งมันเป็นการดิ้นรนที่เหนื่อยเกินไป แทนที่เราจะได้พักกายพักใจ แต่เรายังต้องดิ้นรนดิ้นอ่ายัง ขวนขวายหาความสำเร็จต่อไป เหมือนกับการวิ่งไล่ล่าความสำเร็จไม่มีจุดสิ้นสุด ดังนั้นเราต้องมีจุดอิ่มตัว จุดสิ้นสุดของเรา จุดพอเพียงของเรา จุดที่เราคิดว่าเราจะพัก จุดที่เราสบายใจมากที่สุด มนุษย์เรามีพื้นฐาน พื้นฐานชีวิตเขาเรียกว่าอ่าปัจจัยขั้นพื้นฐานของชีวิต ก็คือกินอิ่ม กินอิ่มนอนหลับ กินอิ่มนอนหลับ คือมีความรู้สึกว่าอบอุ่นมั่นคง อ่าหนาวมีเสื้อผ้าเครื่องนุ่งห่ม ยารักษาโรค แค่นั้นเองนะ แค่นั้นเองนะ แล้วถ้าเราได้นอนอยู่บ้านอบอุ่น อบอุ่น มีเงินทองพอกินพอใช้ ไม่ขัดสนมีความมั่นคง ทางจิตใจแล้วก็ร่างกาย แค่นั้นเราก็ควรคิดว่าเราหยุดได้ไหม หยุดพอแค่นี้ หยุดใช้ชีวิตของเรา หมายถึงว่าหยุดมาใช้ชีวิตในแบบของเราไม่ต้องดิ้นรนให้มันมากกว่านี้ ให้มันเหนื่อยไปกว่านี้ เราจะได้